วน
ไปได้อะไก
ลาแล้ว ไปแล้ว ถือตาม
ตามเลย
อืม ถือตามฉันนะจ๊ะ ฉันจะลาแล้วนะจ๊ะเมืองลาว
โฆษณาประกอบกล่องไง ตอนนี้พี่ผมจะกลับแล้วนะ
บ๊ายบาย
เลยผิดหรือเปล่า
อืม
ก่อนมันตามยังแต่ก็เห็นนานไหนเลย
นี่ตามเตือนนารถจะกดมันทึก
น่ะอังกระเดิงกันไปกัน
ไม่ก้นจะร้องอ่ะ พอเราติกะ
จะได้
อ้าว
เจอเปียได้โทรศัพท์จะดูเลย
เหมือนกับให้ดุงกว่าโทรศัพท์
หมาก็ต้าไก่ละ น่ะกุยไปเอานะกุยพี่ไอ้
ป้องก็ปะเนี่ยเขาขนาดนี้นะ
รถมาแล้วเดี๋ยวเอ้ยให้เอานั้นเอาเนี่ยแม่นแม่นเอานั้นไปเลย กระเป๋ากระเป๋า ไปก่อนนะจ๊ะ ไปก่อนนะจ๊ะ บายบายมีอะไรฉันลืมอีกไหมให้ยายเด้อน้องนางนิ่มเด้อ บาย นี่ก็คือรถที่เฮาสิไปในมื้อนี้เด้อจ้ะพี่น้อง เออ เชะ เชะโอ้ยบ่ยอมลุกให้กันเลยเหยียบหางซะมา ตอนนี้เฮามาฮอดตลาดสวรรค์แล้วเนาะ ก็เลยว่าสิมาซื้อเครื่องฝาก อยู่ในตลาดเมื่อ ไทยสักหน่อยหนึ่ง อืม นี่ใช่นะ นี่เด้
เออฉันพูดถึงไหน
ก็บ่เห็นเนาะ
หาในจ้าด้วยส่งกันเถอะ ต้องโจร หาในเลยหาในเลย หาในเลย
อีหยังอีกเนาะบัดนี้
ของเงินเลย
<laughs>
หาใน
มีเด็กมีเด็กน้อยมาขอเงินนะตอนนี้ นี่เด้ ตอนนี้เฮามาซื้ออะไรบ้าง อัวหวาน เออสิมาหาซื้อพวกนี้แหละ ชิ้นแห้งแบบนี้บ่เนาะ บ่มีเงินจ้ะ บ่มีเงินจ้ะ มีเด็กมาขอเงินนะ ทุกคนอยู่สวรรณเขตมีเด็กมาขอเงินแล้วนะ อันนี้อันเดียวเนาะ
หาในเลย อะไรเรื่อยจะหึง
อัวหวานบ่เอื้อน เออ ถ้าเราเอาไปฝั่งพุ่นมันสิเสียบ่
ไม่ได้อยู่
ไปได้บ่
หาในเลย หาในเลย หาในเลย
ขายขายในไหน
โลสามร้อย
โลสามร้อย หลายบ่โลหนึ่ง ครึ่งโลดิ
ร้อยห้าสิบ
เออ
我要把它回家，看谁。嘿呀，
ฉันเอ่อเอา เอาโลหนึ่งก็แต่ว่าแยกแยกถุงโดย
ถงละเครื่องเห็นสองถงประมาณนั้น
แม่น ลาแล้วสปป.ลาว ไว้พ้อกันใหม่เด้อ สงกรานต์อาจเมื่ออีก บ๊ายบาย ตอนค่ำอยู่สะหวันนะเขตเงียบเหงาแฮง
ตอนนี้เกิดอาการ โศกเศร้านะ เพราะว่า อยู่กับแม่สองอาทิตย์ อืม เศร้าเฉพาะตอนเย็นนะ ก็คือตอนแลงนะ ตอนค่ำๆก็รู้สึกว่าเศร้า คิดฮอดบ้าน
ตอนนี้เกิดปัญหารถเต็มนะ เราเลยต้องได้นอนที่โรงแรมสักหนึ่งคืน ไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้เลย ไม่อยากเชื่อว่าลงรถทัวร์จะเต็ม อืมค่ะ จ่ายไปยัง
ยังค่ะ
ยังเหรอ สามสี่ ค่ะ สี่ และนี่คืออุปกรณ์ของเราไป ขึ้นฝั่งไหนคะ
เอ่อชั้นสี่ค่ะเชิญด้านนี้จะมีลิฟต์ค่ะ
ลิฟต์นะคะ ค่ะ เฮ้ย ไม่อยากเชื่อเลย ไปนอนโรงแรมอีกแล้ว เสียตังค์ นั่นสิ วันนี้วันอะไรก็ไม่รู้นะ รถทัวร์หมด ทั้งนครชัยแอร์แล้วก็ รถทัวร์หมอชิด อืม แต่ว่าคนแถวนี้เขาก็ใจดีอยู่นะ ห้องสี่ศูนย์สี่ ชั้นสี่ วันนี้คนตกรถน่าจะเยอะอยู่นะ โอ้ยห้องก็มืดแท้ๆ น่ากลัวว่าวีจริงๆอ่ะ ตาย สี่ศูนย์สี่เลขห้องพันเรือสี่ศูนย์หนึ่ง เรือเลขสองตัว ทำไมวันนี้เหตุการณ์มันช่างเป็นอะไรที่ดูไม่ค่อยเข้าท่าเลยอ่ะ สี่ศูนย์สี่แต่เลขสี่หายไปแล้ว เหลือแต่เลขสี่กับเลขศูนย์ พระเจ้า จะนอนหลับไหมนะคืนนี้ อืม มืดแท้ๆเนาะห้องนี้ก็เลย ว้าย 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 ไม่เคยรู้สึกกลัวการนอนโรงแรมเท่าวันนี้เลยว่ะ ขอย่านแท้ๆเด้อ ล็อกก็คือบ่มีเนาะทุกคนมีแต่ล็อกอันนี้เด้ โอ้ เอ้าแล้วไฟตรงนั้นล่ะ <laughs> ฉันจะนอนหลับไหม ทุกคน อืม กลัวจังเลยอ่ะ วันนี้ยิ่งรู้สึกเหงาอยู่ด้วย แล้วทำไมให้นอนโรงแรมเนี่ย <laughs> แป๊บนึงนะ เดี๋ยววางของก่อน ชีวิตไม่ค่อยเป็นใจเลยวันนี้ วันนี้ทุกอย่างไม่เป็นใจเลยอ่ะ เออ ตอนตอนอยู่สวรรณเขตก็คือ ตกรถ ตมิดว่าสิขึ้นรถแบบ ห้าโมงครึ่งนะ แต่ ไม่ทัน ก็เลยมาทุ่มหนึ่ง พอมาถึงมุกดาหารแล้วรถเต็มทุกอันเลย โอ้ my god ไม่อยากเชื่อเลย โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะ คืนนี้คงต้องนอนโรงแรม เมื่ออื่นเราค่อยขึ้นรถเมือ ทุกคนหลังจากที่เรานั้นโศกเศร้ามาเนาะ เพราะว่าต้องจากแม่มากรุงเทพแล้วก็ตกรถอยู่ที่คิวรถสวรรณเขต พอมาอยู่มุกดาหารก็บ่มีรถทัวร์กลับกรุงเทพอีก เราก็เลยต้องได้นอนโรงแรมพร้อมกับความโศกเศร้า แต่เมื่อกี้ออกไปเดิน ซื้อของอยู่ที่เซเว่นแล้วก็มีคนขับรถกระบะ เสร็จแล้วเขาก็ลดกระจกลงใช่ไหมแล้วเขาก็แซวบอกว่าผู้สาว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  มันก็ทำให้เรานั้นดีใจแล้วก็ยิ้มได้อยู่จากที่เราโศกเศร้าแบบ เงาเงาเศร้าๆอ่ะเดินคนเดียวแล้วก็แบบ เศร้า เพราะว่าต้องจากแม่มาด้วย พอมีคนมาแซวมันก็ทำให้เรารู้สึกยิ้มได้แล้วก็เออ ดีใจมีความสุขขึ้นมานิดนึง ขอบคุณที่ลดกระจกมาแซวนะ ไม่งั้นฉันคงรู้สึกว่าเวแล้วก็เศร้ามากวันนี้ <laughs> ได้ของกินแล้ว อืมพร้อมกับความรู้สึกที่ดีขึ้นมานิดนึงจากที่เราเศร้าๆมากๆ โอเค กินข้าวก่อนนะ แป๊บหนึ่ง เปิดไฟหรือยังทำไมรู้สึกมึนๆจังเลย บาย ไปกินข้าวแล้ว และตอนนี้ก็ เสร็จแล้วเก็บของเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะขณะนี้เวลาสิบโมง ตอนแรกว่าจะขึ้นรถเจ็ดโมง แต่ว่าเช้าเกินไปตื่นไม่ทันเราก็เลย ขึ้นรถสิบโมงแทน โอเค ไปแล้ว เจอกันที่บขส ไป ลงก่อน อุ้ยทุกคนได้ตั๋วมาแล้ว ตื่นเต้นมากเลยที่จะได้เดินทางไปกรุงเทพในตอนกลางวัน รถออกแล้วทุกคน สิบเอ็ดโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมง
ไอ้หนาเต็มนี้ก็บ่ายสองโมงครึ่งแล้วนะเนาะ ไหนว่าล่ะ ตอนนี้ตอนนี้เที่ยงครึ่ง
ว้าตอนนี้ หกโมงครึ่งฮอดโคราชแล้ว
สี่ทุ่ม
ใกล้แล้ว ใกล้สิฮอดแล้ว ต้อง
มื้อนี้ก็ฮอดดอก ไปคอมาผู้บ่าวอ่ะ
กล้องกับโทรศัพท์
กล้องในกล้องนี่แหละ
เนาะ
แม่
เจ้าคือเว้าใน
เราได้
เขาหูเรื่องอยู่บ่
เขาว่าเรื่อง
เนี่ย เป็นโทรศัพท์ตัวนี้
บ่แม่นกล้องโทรกล้องถ่าย
ซื้อจักซื้อจักพันดิ
ซื้อหมื่นหนึ่งประมาณ
หมื่นหมื่นกีบอะ
หมื่นบาทนี่แหละ แม่น ฮอดแล้ววิภาวดี สามทุ่มครึ่ง ขณะนี้กำลังรอเจ้านายมารับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะ พรุ่งนี้คงต้องเริ่มทำงานแบบขยันขันแข็งพร้อมกับความคิดถึงแม่ ลาแล้ว bye bye see you next time.